สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Skycrosster นะคะ กับสกายคนเดิมเพิ่มเติมความสวยค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับสกายอีกเช่นเคยนะคะ กับเกม Super mecha champions นะคะ กับวันนี้ หุ่นยนต์ ฮอสติล นะคะ แต่ต้องขออนุญาตใช้น้องตัวละครเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่า ตัวละครที่เป็นนักขับของ ฮอสติล อ่ะ สกายยังไม่ได้เปิด ก็เลยขอใช้เป็นน้องหนิงไปก่อน มาละ ป้ายลง ที่เดิม เก็บปืน เก็บปืน เฮ้ย เลยสไนตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ นี่ก็มันเลยดิ สนุกแล้วล่ะ ชึบ มาไม่ได้ หมวกสีฟ้ามีแล้วดิ โอเคจะได้ไม่ต้องไปทั้งนั้นละ เฮ้ย มีคนยิงกัน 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 แจม แจม เราแจมได้เนี่ย เพราะเรามีสไน
消えて、もう戻ってこないで。
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ
私と銃の腕を競う気？
บอกแล้ว มีสไนนี่มัน โอพีตั้งแต่แรกเลยนะ ไป กลับเข้าไปหาของต่อเราอะ <laughs> มาแจมเขาแค่นี้แหละ กล่อง ไม่มีสเก็ตบอร์ดให้เลยหรอ บอร์ด ขอสเก็ตบอร์ดหน่อยค่ะ อะไรที่มันเข้ากับฮอสติลได้บ้างเนี่ยนะ อันนี้มาก่อนเลย คนยิงกันอยู่ข้างนอกนะเนี่ย โอ้ยิงกันกระหน่ำมาก คุณพี่ยิงกันกระหน่ำมากเลย อยู่ไหนเอ่ย คุณน้องจะขอแจมสักหน่อย
私と銃の腕を競う気？
คือเขายิงกันกระหน่ำมากอะ เสียงยิงกันแบบ ฉันได้ อ๋อ โอเคได้มาละ ไหนเอ่ย ขอเก็บของก่อน ก็คือไม่ต้องแล้วแหละฉันเรียกได้ละ เรียกฮอสติลมาเลยแล้วกัน
こんにちは。組むの初めてだけど、今回のバトル一緒に頑張ろう。もっと射撃の腕を磨いた方がいいよ。
ใครที่ไม่ยุ่งกับของของฉัน มีคนไม่ยุ่งกับของของฉันหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม นั่นคนปะ อ๋อไม่ใช่ศพ ไล่เก็บของให้หมด นั่นคนน่ะนั่น
まだ終わりじゃない。銃声が聞こえた。もっと射撃の腕を磨いた方がいいよ。
นั่นน่ะคน ใช่ ฮอสเทลนะคะ เกม Super mecha champions นี่ มีทั้งเวอร์ชัน PC แล้วก็มีทั้งเวอร์ชัน มือถือนะคะทุกคน สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะคะ บน PC อยู่ใน Steam นะคะ สามารถโหลดได้ฟรีนะคะ แต่จะบอกไว้นิดนึงคือ
全速力で進んで。
เวอร์ชัน PC กับเวอร์ชัน โทรศัพท์มือถือเล่นด้วยกันไม่ได้นะคะ มันคือคนละเวอร์กันคนละเซิร์ฟ มันคนละ multiverse กันคนละจักรวาล เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ใกล้ๆเลย
もっと早く、急いでここを離れないと。
ใกล้ๆเลย airdrop อะ ขอเก็บ airdrop หน่อย ใจเย็นๆกับฮอสติลนะคะ เพราะว่าเดินช้านิดนึงตัว เพราะเป็น ตัวใหญ่ แต่ยิงแรงมากนะ เพราะว่าปืน เนี่ยมีแค่8นัด แต่ยิงแรงมาก วิ อันนี้คือ เฮ้ยเฮ้ย
私ならやれる。
หรอ
早く隠れる場所を探さないと。
เกลียดนี่มาก
早く手当てしないと。
หรอ
もっと早く、急いでここを離れないと。
ฉันเกลียดมันมากจริงๆเนี่ย เออ แม้ว่าฉันยังอยู่ไกลแต่ฉันก็ยิงโดนนะคะหนู รอ
まだ終わりじゃない。
ถึงพี่จะอยู่ไกลแต่พี่ก็ยังยิงโดนนะคะหนู
私ならやれる。私をなめないで。
เนี่ยมันจะเล่นกับฉันจริงว่ะ
このチャンス、ものにしてみせる。
โอ้ยโทษที ผิดตัว I'm so sorry
現時点でおよそ半数の選手が生き残っているようです。みんな優勝目指して頑張っていますね。
早く隠れる場所を探さないと。このチャンス、逃しはしない。もっと射撃の腕を磨いた方がいいよ。ここで消えてもらう。
เอาดี
メカを道具扱いする人に優勝する資格なんてないから。まだ終わりじゃない。早く隠れる場所を探さないと。
ไม่
完全に捉えた。よし。次は誰？
แล้วแกเห็นป้าว่าฉันทำอะไรอยู่อะฮะ
早く手当てしないと。
โอ้โหฮารุสาคายนี่ให้อะน่ะ ไม่ช่วยกันแล้วยังจะมายิงฉันอีก
私をなめない。
รู้ป้าว่าอีนั่นน่ะมันเก่ง ถ้าฉันไม่ไล่ยิงมันมาตั้งแต่แรกนะ
もっと早く。
ไม่มีทางที่แกจะได้มายืนยิงฉันแบบนี้หรอก
急いでここを離れないと。まだ終わりじゃない。早く手当てしないと。
มันตายแล้วเมื่อกี้ ฉันเห็นมันระเบิดไปละ เยี่ยม ศัตรูฉันหายไปหนึ่ง เออแทนที่จะช่วยกัน <laughs> เอาละเริ่มโวยวายแล้วฉัน
お知らせです。
ก็มันน่าหมั่นไส้มันน่ามันแบบ
フィールド内に残っている選手がかなり少なくなってきました。
อย่างเงี้ยเข้าใจปะคือฉันกำลังไล่ยิงไอ้คนที่ฉัน
大会は間もなく大詰めを迎えます。
ไล่ยิงมาตั้งแต่แรกแล้วอะคือที่ฉันไม่ชอบอะ แล้วแบบอีกแค่นิดเดียวอะมันจะตายอยู่แล้วอะ นี่นั่นก็ยิงตัง บอกแล้วฮอสติลมันแรง
ほんの一握りの選手しか残っていません。さて、優勝トロフィーは誰の手に渡るのでしょうか。
เก็บของก่อน อันนี้หมดแล้วดิ โอเคเฮ้ย มาก็ดี ไหนเมื่อกี้ใครยิงกันอยู่ตรงไหน ตรงนี้เหรอ แล้วก็มีคนอยู่ตรงนั้นเนี่ยหนึ่ง เปี้ยง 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 เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
ものにしてみせる。
เข้าวงเข้าวง เห็นไหมทุกคน เชื่อฉันยัง ว่าเกมเนี้ยเขาชอบเล่นกับขอบวง แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เฮ้ยเหลือ3คนแล้วอะ แล้วประเด็นคือ ที่ซ่อมหุ่นยนต์ฉันไม่เหลือแล้วอะ เหลืออันใหญ่อยู่อันหนึ่ง พอเพิ่งเก็บมาได้
残り2名となりました。直接対決です。この状況で広告を投入するなんて絶対に NG ですからね。
แล้วตอนนี้คืออยู่ไหนกันก็ไม่รู้ คนที่เหลือ เหลือ2ละแสดงว่าอยู่นอกวงกันแน่เลยเนี่ย ใช่ปะใช่ โดดๆอย่างนี้ใช่เลย โดดๆอย่างนี้ใช่เลยเออเออเออ
ヘルメットさえなければ退場だったのに。
เออ เออ มันใช่เลยนะ ไล่ไปไล่ไป
このチャンス、
เออ
このくらいにしておいてあげる。
เยี่ยม ฮอสเทลนะคะ ที่หนึ่งแล้วอะครับ <laughs> ที่หนึ่งอีกแล้วอะไร ไฟฟอกยังที่สองเลยที่สามไฟฟอกที่สาม เนี่ยแก้มือให้หมดละ โอ้รอบนี้ฆ่าไปน้อยอยู่นะ คัดออก ฆ่าไป10คน แล้วก็ทำลายหุ่นยนต์ไปแค่3เป็นไงกันบ้างคะกับหุ่นยนต์ฮอสติลนะคะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สกายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อสกายลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะคะ ไงก็วันนี้สกายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ กับหุ่นยนต์ตัวต่อไป บายค่ะ